ถ้าว่าเอออย่าไปเลยตรงนั้นยักษ์เขาก็ต้องไปสอบเบิ่ง มันจะพบยักษ์ยักษ์มันเป็นแบบใดนะ
เคยพบยักษ์บ่
มันก็เป็นคือคนนี่แหละยักษ์นะ
อืม
อืม ยักษ์ก็คือคนนี่แหละแต่เพิ่นยาง ตีนเพิ่นยาวยาง เกาหนึ่งเกาหนึ่งพูน เขาบ่แม่นยางคือเฮาดอก
อยู่เพิ่นกินจั่งใด
กินคือคนเฮาน่ะติ <laughs> อยากมากินคือคนเฮาสิมีเนื้อมีหนังกินคือกันน่ะสิเวลาค่ำ มืดแสงแต่เว้นขึ้นแล้วมันไหลนี้เลยได้มันแบบนี้นี้นี้ออกมาเหยียบใต้ดิ
เขาอยู่เขตใดอยู่นี่
ฮะ
เขตนี้บ่เขตนี่
เขตนี้มันก็มี มันไปไสมันก็ได้มันมาก็เจ้าสิหูบ่นี่คันมันมานี่เจ้าสิเห็นบ่บ่ได้เห็นไหน
เห็นกัน
เออบ่เห็นไหนมางอยนางนี่ก็บ่เห็นไหนแต่มันต้องมา เป็นสันไหนพี่ของก้อยใส่ราคาเดียว
เห็นมันเห็นเห็นเห็นมันดูบ่ แต่แล้วเห็นแต่เห็นห้อยห้อยเดียวนึงอยู่
มันไปให้เขาเห็นดอก
เห็นเจ้าห้อยมันเห็นห้อยห้อยมันจำ
ก็โตมันโตมันชอบเห็ดน้อยของก้อยแต่มันเบาดู
ห้อยจำจำ บ่
พูนทางภูเขาเขานั่งดอกพี่เขียวนั่น ว่าแต่ มึง
เห็นว่าคนเจ้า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 อยู่
ภูเขายัง เออนั่นแหละมันชอบเบาไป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 เจ๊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 กูมูมันคือไอ้ตายักษ์มันคือกันเลย น้อยน้อยนักน้อยนะแล้วยังเห็นสองข้างนั่นเห็นแต่ตีนเดียว แม่ไปพบ
มาห่วย
อยู่ภูเขาแม่ย่างไป
ตอนนี้ที่ตีนเดียวบ่พี่มันปล่อย
นี่ ตา สีตีนอันหนึ่งคือว่าสิเห็นแต่ตีนเดียวเนาะ ถ้าว่าคือแม่ย่างเข้าไปน้ำปลาผู้เดียวสิเห็นแต่หอยเดียวเพิ่นนั้นแต่ลัดทางลัดนานละไปเห็นเออไปเห็นอยู่บ่อนปราสาทกอลุ่ม ตัวนั้นมันเขาสิไปสินะ แม่ในนอนกระท่อมเพิ่นเนี่ยทำ โดดใส่กระท่อมคือว่าแน่หักเงินนี่ต้องเฮ็ดให้เขาได้ มันสิตื่นเช้ามาเห็นหอย เห็นหอยยางเก่าพุ่นเขาก็เลยได้เอิ้นน่ะนี่มาเบิ่งเด้อเก่าอีตานั่นเด้อเพิ่นว่าคนใหญ่ซำใดเพิ่นว่า คนซ้ำเฮาละอันสิ คนก็ซ้ำเฮานั่นแหละ
เราต้องเห็นแต่หยาบเสือ
อืม เซเวโสโสเบนเขาเรียก
ฮะ
ปิ้งปลานี่ จี้ปลาไปจักไปบ่ได้ปิ้นไหนเขานั่น
ไม่ได้ปิดเลยบ่
เออเฮ็ดปลากินสิ แม่ก็บ่ฮู้ที่ทางเฮามันต้องปิ้นเนาะ
เออ
ปิ้งปลาเขาพลิกไปพลิกมาแม่นบ่เพิ่นจี้ข้างเดียว
ที่ทางเดียว
จี้ข้างเดียวบ่ให้ปิ้งบ่ให้ปิ้นไหนนะจะปิ้นจะปิ้นเพิ่นว่าบ่ฮู้ก็ปิ้นแหละ
หมาย ที่ต้องดีปีนแล้วพอปีนมาที่สูง
ก็ไปสิจัก แม่ก็พูดที่แหละตื่นเช้ามาสิแม่ก็ปิ้งที่เพิ่นก็มากินข้าวน้ำดีเลยแม่หุงเพิ่นก็มากินน้ำ
ปีนเนี่ย
ก็ปิ้งปลาจังเลย ปิ้งปลากับเพิ่นว่าอย่าปิ้งอย่าปิ้งอย่าปิ้งแม่เพิ่นน่ะปิ้งครั้งเดียวก็พอตัวนี้มันตามสัจจะดอกทางเฮาสัจจะ
อืม
คือเขาบอกว่า ให้เดินหาปากกาซิลนั่นแหละหาสัตว์กาซิลนั่นแหละ เราก็เดินไปเรื่อยๆจนสิตายก็บ่หาปากกาซิลปากกาซิลมันอยู่ตรงไหนมันอยู่กับจิตใจคนเองถ้าใจเราสัจจะมันจะเกิดมาเองถ้าไม่สัจจะ ไปหอดก็หยักกินหมดเลยบ่เหลือ
แม่แก้วอายุเท่าไหร่แล้วครับตอนนี้
เจ็ดสิบกว่าแล้ว
เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบกว่า
มา ไปเรื่อยๆนี่จักปีแล้ว
โอ้ยจักสลายปีดอก มันลืมไปหมดเลยแหละจักสลายก็ไปจังสี่เลย
ป่าตามดง
สมบัติสมบัติเขาก็มีหมดครบเครื่องเลย <laughs> เออ
นี่สมบัติ สมบัติคุณแม่แก้ว
<laughs> เขาก็มีครบเครื่องของค่อยเลยมันมีอย่างยัง ไป
ไปไหนก็ก็มี
ไปใส่ก็ไพ่ไปนำที่เลยอย่างยัง
มีย่ามใบนี้คืออะไร
ก็ได้มันจะเป็นยังเขาจะแพงยังเหรอ
คืออะไรครับคือไม้ธรรมดาเนี่ยนะ
ไม่นั่นแหละ
โอ้
แล้วไม่ตีหยัก
ไม้ตียักษ์ของแม่แก้วนะครับเนี่ย
เงินหน่อยถึงยักคือจังหวัดตัวบักไงนึงหน่อยหน่อย
อ่า โอ้
เอาหยักตัวใหญ่ก็สร้างแล้วลำไรเลยบ่หัวหยักบ่ว่าเลยหัวผักกะตีได้เจ็ดสิบเบาได้
ห่วย
บอกตรงไหนมาจังได้สันแล้วก็กูลุยมาตรงนั้นเลย กูพูดดอก ระเบิดบ่เออขาดตีนมันมาจงมันนอนหลับหมดละเว้ย
เลยบอกที่เขาผูกไว้นะ
เขาบ่เดินเจ้าสิไปใส่ปุดำนาคือเขาดำนานั่น
บอกมันผูก
เขาฟังเลยนี่
อ๋อ
เต็มทงนั่นเจ้าลีกไปใส่ลงไปทงเร็วเจ้าก็ต้องข้ามดิ
อืม อืม
เหยียบมาเลย
เยียบแมมไปเลยดิลำไรแล้วมันเป็นผู้ผู้เป็นผู้ฟังนั่น
อืม
พวกมันเป็นนักสงครามเพราะมันเมทับ ลงไปหาบักเมทับดิเลย
ว่า
มันนี่มันก็หูดิ โอ้ยลงมาตรงนั้นเฮ็ดหยังโอ้ย ขอชู้บ่ลงถังมาแม่มันเลยดิบันดาลเตาออยมารับรูปอะไรกูประองสาธุสาธุ